เดี๋ยวนี้ละเนอร์ว่าซ่านนะ
ช่วยทำอะไรได้ไหมลุง
ไอ้ นะ
สงสัยจะใจสปริงเกอร์
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
นั่นแหละช่วยหายใจทิ้งแถวนั้นแหละไม่ต้อง
เอาหายใจทิ้งทิ้งให้มันมีประโยชน์สิคะลุง
<laughs>
ไม่ต้องหรอก
มีอะไรไหม
นี่นะคะคุณลุงก็
ไม่ต้อง
อืม แล้วก็ตะโกนเรียกหรือว่าเรียกลุง
ต่อส กำลังจะต่อสปริงเกอร์นะคะ
ก็เรียกลุงพันธุ์ไง
อ้าว ลุงนั่งกับพื้นละ
นั่งทำแล้ว
ลุงนั่งแล้วนะคะ
ย่องย่อแล้วขาคัดเข่าคัดเข่าเลยนี่
ลุงแก่แล้วนะคะหัวเขาไปมาได้วันนั้นเนาะ
นะเขาได้ยินบอกใช้จินตนาการลุง
ครับ
ลุงพันธุ์ยอกย้อน
อยู่
ว่าคุณลุงว่าหัวเขา
กับจินตนาการครับ
จินตนาการเนาะ คุณค่ะ เอฟ ซี ฝากไว้ด้วยค่ะถ้ายังไม่กดไลค์กดติดตามกดติดตามนะคะ
มาดูลุง พันธุ์ เช็คเกลือนะ
คุณลุงเป็นคุณตื่นไป
คุณสุภัตราคุณมณีวราขอบคุณนะคุณหยาดพิรุณสวัสดีนะคะพี่ก้อนขอบคุณนะคะคุณหยาดพิรุณขอบคุณค่ะ
คนข้างบ้านพี่ไปไหน
ค่ะ
อะไรนะคะถาม
กำลังมานะลุง
อืม
กำลังมา
คุณประสิทธิ์ขอบคุณนะคะ
กำลังมา
ชิดปะ ชิดกำลังมาเปลี่ยน เยี่ยมบ้าน
นะคะ
กำลังเดินทาง
คุณ คุณ คุณนารนนะคะ มากดให้แล้วค่ะแอดเฟื่องขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
เก็บผักอะไร
อยู่คนเดียวของน้องของค่ะที่ก็ค่ะ
เก็บผักอยู่บนภูเขาบ่
เอฟ ซีตั้งร้อยกว่าท่านกระโดดไป
แล้ว
หรือ
กดเอ่อแอดรบกวนไปกดกระดิ่งให้
ผัก น้ำแม่น่ะมันอยู่น่ะแม่นบ่
อ๋อค่ะลุงนั่งทำอะไร
เฟื่องบุญชูชาแนลดอย
เขาปลูกนั่นน่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ได้ไหมคะเอฟ ซี ของพี่เฟื่อง
น่าจะเป็นผักน้ำ
ลุงนั่งทำนี่
ค่ะอีกหก
ปลูก
นะคะเนาะ
สิบเอ็ดท่านก็จะพอ หกพัน sub แล้วนะคะ ไปสนับสนุนช่องน้อยๆหน่อยเนาะไปให้พี่เฟื่องมีกำลังใจนะคะเอฟซี
ลุงนั่งทำนี่เดี๋ยวแอปของมาคลิปด้วยนะคะเนาะ
แอดรบกวนหน่อยนะคะขอบคุณเอฟซีล่วงหน้านะคะ
เท่าไหร่แล้วคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ของพี่เฟื่องยังไม่ถึงหกพัน
ห้าพัน
เลยค่ะลุง
เหลืออีกหกสิบค่ะ
กี่เดือนแล้วนี่ กี่เดือนแล้ว
แปดเดือนเก้าเดือนแล้วค่ะ
ท้อหรือยัง
ฮะ
ท้อหรือยัง
<laughs> ไม่ท้อค่ะ
ผมได้ยินเป็นพอหรือยัง
ก็วันไหนถ้าลุงถ้าลุง
<laughs> นั่นแหละ ไม่
ไม่ท้อหรือยัง
พอเหรอคะ
น้องเฟื่องมาเดือนอย่างอ่ะ
เขายังไม่พอ
ยัง
น้องเฟื่องทำไมน้องเฟื่องเจ็ดแปดเดือนหกปีทำไมจะปีแล้วเนี่ย
ไม่ถามว่าท้อหรือยัง
ยัง
บางคน
ค่ะ
ค่ะ
ท้อแล้วนะอย่างนั้นน่ะ
จันหอมจะครบปีวันที่สิบสี่กุมภานะ
ยัง
เท่าไหร่แล้วคนติดตาม
คะมา ยังไม่ถึงหมื่นแปดค่ะคุณลุง
อ๋อ
หมื่นเจ็ด้
โอ
เป้าตั้งเป้าไว้เท่าไหร่อ่ะ
อืม
สองหมื่นก่อนกลับเชียงรายค่ะคุณลุง
โอ้โห
อีกกี่วันถึงจะกลับ
ครึ่งเดือนค่ะ
อีกครึ่งเดือนโอ้ไม่
โอ้โ
หวัง
ถึง
ห
ไว้นะก่อนฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงเหมือนคุณลุงนั่นแหละค่ะ
โอ้โหนี่คือ สโลแกนของคนทำเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
คุณสายันมาจากช่อง
คุณลุงเราใช้ประจำคำนี้เนาะ
พี่ราวันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ
คุณลุงก็
เพราะฉะนั้นนะหลับบ่อยๆจะได้ฝันบ่อย
ค่ะ
หลับตาลงบ่อย
คุณลุงก็เป็นนักเกียร์กายเหมือนกันนะคะเนาะ
ๆหลับตาใช่ไหมคะลุงลุงบอกว่าหลับตาแล้วไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
นี่คือเขาเรียกว่าพลังดึงดูดนะคะเนาะ
อืม ก็อาการเขาถามอาการข้างเคียงนั่นแหละ มีอาการบ้างก็บอก
พี่เน่งถามบอกอาการข้างเคียงลุงเป็นยังไงบ้าง ลุงเลยบอกว่า
อ๋อ
ๆเป็นแบบนี้แหละ
ถ้าหลับ เป็นแบบนี้แหละ
แบบนี้แหละ
ถ้าลืมตา
ค่ะค่ะ
ก็เห็น
ดีขึ้นแล้วค่ะค่ะขอบคุณค่ะนาย
ถ้าหลับก็ไม่เห็นอะไร
ถ้ากินก็อิ่ม
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมค่ะ
ใช่
อืมแปลก
อย่าขยับเดี๋ยวเน็ตหาย
นี่คือคำตอบ
เอาเฮ้ยแล้วมาให้ทำไมโอ้
ค่ะ
ตัวอย่างเหรอ
ว่าให้เกิน
คุณประสิทธิ์ขอบคุณนะคุณยานพี่ลุ้นขอบคุณ
ก็ไปซื้อของเหมือนกันเนี่ยนะ
ขอบคุณทุกท่านใครยังไม่มากดไลค์กด
คุณยุพาใครปูเสือให้ลุงนั่งแอด
บอก
ติดตามแม่หอมกดด้วยนะคะเนาะ
เอาข้อต่อให้ครบให้ครบกับหัวสปริงเกอร์ที่สั่งเนี่ย
เสือ อย่างนี้ล่ะค่ะคนเราเป็นคนง่ายๆนะคะ
เกินเกินไม่เป็นไรขออย่าขาด
เหลือสี่
เอฟซี
บอก
ร้อย
คุณนินดาบอกลุงได้อะไรกิน
เจ้าของร้านกันเกินไม่เป็นไรขออย่าขาด
แอดลุงได้อะไร
อืม
เหลือสี่ร้อยจะถึงหมื่น
กิน อ๋อไม่
ครับ
แปดนะคะ
ไม่ลุงไปซื้อของนะเห็นแต่เมื่อกี้ซื้อ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสองร้อยจริงใจ
น้ำตาลหรืออะไรมาให้ป้าแตนนะคะ
น้ำ
ค่ะ
ป้าแตน
น้ำตาล
ใคร
บอกนี่แหละ
สดครับ
ยังไม่ไปติดตามนะคะช่อง
ตอนเป็นจีบกันก็คือน้ำน้ำน้ำตาลขวดเดียว
ทุกช่องค่ะ
โอ้
นี่แหละเสร็จเลยบอก
ลุงบวช
เราก็
งั้นนะ
ค่ะ
พูดไปกันแล้ว
ไม่มีปัญหานะคะเรื่องบวชค่ะให้
คุณยืนงงที่ดงป่าขอบคุณนะคะหัวใจขอบคุณค่ะ
ทุกอย่างจบได้นะคะ
ขอบคุณเราเตรียมบอก
ค่ะลุง
คุณยุพาสวัสดีค่ะคิดถึงจัง
แน่นอนอยู่แล้วนะคะทุกวันนี้ลุงก็
คิดถึงจ้า
นี่นะคะก็คุณลุงก็
คิดถึงเอฟซี เหมือนกันนะคะ
ทำบุญตลอด
งานนั้นก็หยุด
<laughs> แต่ก็มาช้า
ค่ะไม่ต้อง
ปั๊บก็
หน่อย
ห่วงเรื่องนี้นะ
มางานนี้ต่อ
คุณประสิทธิ์บอกว่า
คะขอให้ทุกอย่าง
นะคะก็ไม่ได้หยุดเลย
ขอให้คุณพี่ให้
สมบูรณ์นะคะทุก
นะคะไม่ได้
ไปถึง
คน
หยุดเลยนะ
ให้ฝัน
คอยดูนะคะเนาะ
คะเนาะ
นะครับอ๋อพี่จันหอม โอเคบอกว่าขอให้พี่หอมไปให้ถึงฝันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี จ๋าขอบคุณนะคะ
ก็ถึง
ค่ะเพราะว่าพวกเรานี่ชอบอยู่กับความฝันแล้วก็มาเป็นจริง
ก็ถึงแค่ฝันนั่นแหละ
ฮะ
ถึงแค่ฝัน
<laughs> ไม่พอถึงนะคุณลุงมาก่อนเป็นสมัครเป็นบอลสตาร์หันไปข้างแรกหันเวทีใหญ่เพิ่งขึ้นว่าอยากขึ้นอยู่ตรงนั้นนะขึ้น
คุณกนพรสวัสดีนะคะหัวใจพลังบวกค่ะสวัสดีนะคะ
ทุกปีนะลุงนั่น
นั่นเห็นไหมนะขึ้นทุกปีนะเห็นไหมนะ
นะคะ ตอนนี้โดนตัดไปหนึ่งสายแล้วนะคะสายใยนะคะเนาะ ตัดพาราได้ไปอีกหนึ่งแล้วนะคะ
จะบอกว่าทำเครือข่ายเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะหดหายไปเรื่อยเศรษฐกิจไม่ดี
อ๋อนี่ไม่หดนะกิฟปรีนฟลูเออจริงๆนี่ไม่เรื่องจริงนะเนี่ยพี่โดนพาราไดซ์ตัดไป
อ้าวเหรอ โอ้โห
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
หนึ่งสายแล้วเนี่ย
โอ้โห
เรื่องจริงค่ะพ่อจิมมี่เรื่องจริงค่ะ
อันนี้เรื่องจริงอ๋อ
เรื่องจริงผ่านจอ
เนาะค่ะ
อันนี้เรื่องจริง
เขาบอกว่าเขาจิมมี่เรื่องจริงพี่จะร้องบอกขอบคุณนะครับพ่อ
อ่า
ลุงจิมโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวไปรอบนี้นะไปรอบนี้เจอคุณลุงถ้าได้ไม่รู้ว่าคุณหมอเจอไอ้
<laughs>
ประชุมใหญ่ไหมจะเอารูปคุณลุงไปไปอวด
ลุงลุงจิมมาก็โดนอีกแล้ว
เอาอีกแล้วอ่ะเอาลุงไปไปแล้วอ่ะ
คุณลุงนะคะเนาะ ถ้าไปถ้าไปเจอพ่อถ้าไปเจอคุณลุงคุณป้าจะเอารูปคุณลุงไปอวดให้คุณลุงคุณป้าดูนะคะเนาะว่า
นั่นเห็นไหม นั่น
เดี๋ยวนี้นะคะเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะบอกให้คุณลุงเลยแล้ว
นั่นนั่น
คุณลุงรีบมาเนยนะจะบอกคุณลุงมาหาคุณลุงไวๆนะ
นั่น เอาแล้วลุงพลเอาแล้ว
คุณลุงคุณป้านะคะ
นั่นไปดังทางเหนืออีกแล้ว
ไม่กรุงเทพโน่นเดือนละสามล้านโน่นหัวหน้าเอสไอ
เอากรุงเทพเลยเหรอ
คุณจรกดให้สองเครื่องนะ
ต้นสายลุง
นั่น
คะแอดขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
เดือนสามล้านต่อเดือนนะคะเอฟซีจ๋าทั้งหมดเลยนะคุณลุงนะคุณลุงวีรยุทธ์ละอองเอี่ยมนะคะ
นี่แหละค่ะก็ตอนนี้เราก็นั่งดูลุงทำงานไปก่อนนะคะก็ต่อท่อ
รหัสที่ห้าของกิฟฟรีนนะคะเนาะ
พีวีซี
คุณลุงอะไร
คุณป้า
นะคะ
คุณลุงเลยนะ
สำอาง คุณลุงวีรยุทธ์สำ สำอเอ้ยสำอางเอี่ยมแล้วก็คุณป้า คุณลุงวีรยุทธ์
นามสกุล
คุณลุงนามสกุลละอองเอี่ยมไม่ใช่เหรอ
สำอางเอี่ยม ละออ
น่ะแล้วก็คุณป้าสำอางไม่ใช่อันเดียวกันเดี๋ยวดูก่อนนะคะ
พี่ต้องพูดให้ถูกนะ
เราก็ดูอยู่กับคุณลุงทุกปีแล้วทำไมมันพูดไม่ถูกเดี๋ยวดูกันพิมพ์ก่อน ก็ถ่ายรูปกับคุณลุงตลอด
วีรยุทธ์ละอเอี่ยม
ฮะ
นี่ขนาดลุงไม่ได้ทำลุงยังรู้เลย
แม่สำอางละอเอี่ยม
ก็เป็นแม่ทีมเนาะคุณลุงลุงวีรยุทธ์นะคะเนาะ
ไม่ใช่ประยุทธ์นะ
ไม่วีรยุทธ์
เนี่ยลุง เนี่ยไปอีกแล้ว
วีรยุทธ์
ลุงก็แวบไปทุกทีลุงก็แวบไป
การข้างเคียง
อาการข้างเคียง
ทุกที
วีรยุทธ์
อาการข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีน
การข้างเคียง
แก้ว
คุณจะส
<laughs>
กาซ่าเหรอคะ
วีร
ของลุง
เท่าไหร่เลยพี่เท่าไหร่แล้ว
ให้พี่
ฮะ
เท่าไหร่แล้ว
เน่งขายน้ำตาลสดเถอะให้พี่เน่งขายน้ำตาลสด
จะได้ไม่แกะเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
คุณโมโมขอบคุณ
นับหน่อยพี่
หนึ่ง
คุณเบนเสียงหัวเราะ
เพื่อทำมาหากินหน่อย
คุณจอมสมุทรสวัสดีนะคะนี่
เดี๋ยว
คุณวิสิต
นะคะก็
นะให้
ขอให้ลุงพลถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักสี่ใบ
กดไลค์ให้หัวใจสีแดงขอบพระคุณนะ
หนึ่ง
เป็นแม่
คะ
เด้อจ้า
ทีมของคุณลุงนะ
สอง
นี่นะคะ
คะเนาะ
เนี่ย
สี่
มีประสิทธิ์
หก
หนูนี่แหละมาอยู่นี่หนูจะต้องถูกรางวัล
คือป้าสำอาง
แปด
ใหญ่ๆโดยเฉพาะรางวัล
นะคะเนาะ
สิบสิบสอง
ที่หนึ่ง
ป้าสำ
สิบสี่สิบหก
จะเอาอะไรนะ
ฮะ
สิบแปดสิบเก้า
หนูจะถูกรางวัลที่หนึ่งที่เนี่ย
โอ้
นี่นะคะคุณ
แล้วจะเอารถ
เก้าแล้ว
ตาชาญก็มาแล้วนะคะคุณตาชาญมาจากไหนเนาะนี่
อ้าวโอ้อะไรเนี่ยลุงจิม อ้าวลุงจิมถ้าวันนั้นลุงจะบอกโอ้โหพัฒนาไว้พูดไม่น่าเชื่อ
เก้าแล้ว
นะคะคุณ
นี่ไงคุณ
เอา
ตาชาญก็มานะคะนี่
ลุง
อาจจะไม่ใส่
คุณลุงได้เห็นหน้า
นี่นะคะ
หัว
พ่อทีมคุณลุงอ้าว นี่คุณลุงจ๋า
อ่านี่นะคะ คุณตา <laughs>
อ๋อผมรู้จักอยู่ผมถามมาป้านะ
เหนื่อยไหมคะ
จันหอมเราเรียกถูกไหม
เรียกคุณลุงว่าถูกอีก
ลุงแกก็เคย
วีรยุทธ์สำอาง
เท่าไหร่พี่
ยี่สิบ
ละอองเอี่ยมไปแล้วเนี่ยใช่เลย
ยี่สิบเอ็ด
คุณบุญศิริขอบคุณนะคะหัวใจบวก
นะคะเนาะ เป็นแม่ทีมของคุณลุงนะคะเนาะ
ยายล้อบอกแอดล้อมากดแล้วจ้าขอบคุณนะคะยายล้อม
คุณลุงคุณป้านะคะตลกจะตายคุณลุงเป็นคนพูดตลกเก่งนะคะน่ารักนะคะ
โอ้โหแอดไม่อยากลงเลยนะคะเอฟ ซีมันก็ครบชั่วโมงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ก็มาเยอะมากนะคะ
หอมต้องเอาไปให้เอฟซีได้ฟังนะคะเนาะ
เอฟ ซีคะ เอฟ ซี ทั้งร้อยสิบหกคน แต่ผมสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีครับ ไปกดติดตามอาจารย์ทั้งสองหน่อยเนาะให้กำลังใจอาจารย์
ช่วงนี้คน
อาจารย์อ่อน
สวัสดีเจ้า
เปิดบ้านเยอะมาก
จันทร์และกระท่อมชมจันทร์นะคะเอฟ
สวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดตัวนะเจ้า
ซี ที่ว่าประพันธ์เพลงให้ลุงพลให้ลุงพันธ์และก็ยูทูบเบอร์คนอื่นๆที่ที่ที่กกอกนะคะ
เติมเกม อืม
เอฟ ซี ไปให้กำลังใจอาจารย์หน่อยเนาะให้อาจารย์มีทรัพย์เยอะๆนะคะ
ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณทุกท่านที่คนใครยังบอกกดไลค์กดติดตามนะคะเนาะ
ขอบคุณเอ่อขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่จะไปกดให้พี่สมคิดสวัสดีครับขอบคุณหัวใจบวกนะคะ ดูสิเหลืองเปล่าเดี๋ยวนะคะเราใช้โทรศัพท์อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ให้ดูว่าเหลืองหรือเปล่า เวลาจะลงไลฟ์มันลุ้นว่าเหลืองไม่เหลือง
แล้วพี่พี่ละวันน่ะ เอฟ ซี ติดตามเท่าไหร่แล้ว
หมื่นหกค่ะ
มันหกพอหรือยัง
หกหมื่นกลับ
อะ
ท้อท้อหรือยัง
หกหมื่นกลับไหม
กลับไหนอะ
เอากลับไหนล่ะ
เอ้าจะกลับทำไมก็บ้านอยู่นี่ไง
เอาก็กลับบ้านนั่นแหละ
อ๋อตอนนี้ยังไม่กลับเพราะว่าเพิ่งออกมาไม่นานนี่เอง <laughs> เดี๋ยวสีบน
<laughs>
ย่าชิเท่าไหร่แล้วย่าชิ ย่าชิเท่าไหร่ละ
โอเค โอเค
อืม
โอเค
อ่าส่งซิกกันแล้ว
แล้วเขามา
ครับแค่นั้นแหละ
แล้วมาคุยเดี๋ยว
โอเคกันเลย
คุยเดี๋ยว
เออเอาไปให้เพื่อนหรอบ่
อ๋อสวัสดีเจ้าหนูไปดูป้าไล่มาค่ะ
อันนั้นละเออเออแล้วมีนี่แล้วอันนั้นนั่น
อะไรก็ไปดูป้าไล่
แล้วเราไปคุยเดี๋ยวจะไหน
ครับ
สดมาค่ะคุยกับเป็ดน่ารักมากเลยเลย
เมื่อกี้ลุงถามว่าพอหรือยังเหรอคะ
ครับ
เลยคุณป้าคุยกันอย่างไรกับเป็ด
ถ้าจะได้รับความกรุณาจากลุงนะคะช่องเล็กๆทุกท่านรอรับความกรุณาจากลุงช่วยดันให้มากกว่านี้หน่อยนะคะลุง
อ๋อคุณกัน
โอ้ตายแล้ว
มากถึงขนาดไหน
มากถึงขนาดไหนก็เท่าที่ได้นะ
อยากให้อยากให้ดันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อดัน
ได้
เอฟ ซี นะคะ
<laughs>
รู้เลยว่าลุงจะไปแบบไหนอะลุงจะชอบแบบนี้แหละลุงเนี่ยชอบแบบ
ดูลุง ลุงนะคะเนาะดูลุงดิ ลุง เออนะคะเนาะ
รู้ทันหมดนะคะรู้ทันลุงหมดนะเอฟซี
ลุงยิ้มหวานว่าดันแบบไหนว่าลุงบอกมาดัน
ลุงอยากดัน
ลุงชอบ
เอฟ ซีนะคะลุงก็
YouTube
เล่น
ล้อเล่นตลกตลกนะคะ
ลุงดันช่องเล็กๆใครก็มีแบบว่าเอาน้ำตาลให้ก็ดีใจอย่างพี่เฟื่อง
ดันละมาดันดองละตีหนึ่งตีสองละปลุกน้องมาดัน
อย่างคนที่ได้ได้น้อย
นั่นนะคะ
นั่นเห็นไหม
ดันมาดันน้องนะคะ
ๆลุงพลคะ
เห็นไหม
ลุงร้องอีกทีสิคะ
ที่ว่าไม่ ที่ว่าไม่ต้องดันเนี่ยมีอยู่ช่องหนึ่งนะคะไม่ต้องดันแล้วนะคะ เลิกจริงตัดจอ
ดันดันเรื่องอะไร
ไม่ใช่ดัน เอฟ ซี
เอฟ ซี บอกว่าป้าคุยกับเป็ดน่ารักมากว่ะ
ดันผู้ติดตาม
น้องออยบอกว่าป้าคุยกับเป็ดน่ารักมากผมต้องไปกลับหลังไปฟังป้า
ลุงจิมนี่แหละลุงจิมจะดันช่องเล็กลุงจิมใจดีนะคะเอฟ ซี
จะให้ดันไหมล่ะ
ก่อน
ทำยังไงอีกคะต้องมีข้อแม้อะไรอีกไหม
อุ้ยเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
ลุง
ตุ๊กตานะ